วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดบันทึกของในตัวคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับผมเผื่อว่าสำหรับท่านผู้ชมคนใดที่ดูกันแล้วก็เกิดสนใจก็มาทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลย แล้วก็ก่อนอื่นกันเลยนะครับผมให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ KMM-TH กันนะครับผมทีนี้เราก็จะมาทำการเลือกที่ในตัวของหมวดหมู่และก็บริการที่เราต้องการทำการกันนะครับผมแต่ว่าก่อนอื่นเลยให้เราได้มาเลือกที่แพลตฟอร์มของ TikTok เรากันไปก่อนนะครับผมทีนี้เราก็ค่อยมาเลือกกันที่ในตัวของหมวดหมู่เนาะอ่าหมวดหมู่เราจะเป็นการเพิ่มในส่วนของตัวยอดบันทึกนะผมคลิปวิดีโอเราก็เลื่อนหาดูกันเลยอ่ะก็อยู่ตรงนี้เลยนะผมให้เราได้กดคลิกเข้าไปพอเราเลือกกันได้แล้วที่ในตัวหมวดหมู่มาเลือกกันต่อที่ตัวบริการนะครับผมบริการก็คือ rate ราคาและเวลาการใช้งานเนาะผมจะขอเลือกเป็นอันแรกแล้วกันนะผมก็กดคลิกเข้าไปกันเลยอ่าแล้วพอท่านผู้ชมเลือกกันได้แล้วทั้งในตัวหมวดหมู่และบริการตามที่ต้องการกันแล้วทีนี้ก็ให้ย้อนกลับมาที่ในตัวของคลิปวิดีโอต่อท่านผู้ชมนะครับผมเพื่อมาทำการลอกลิงก์อ่าได้ลิงก์ของตัวคลิปวิดีโอกันมาแล้วทีนี้ก็ให้เอาลิงก์มาวางนะครับผมอ่าพอได้วางลิงก์กันได้แล้วทีนี้ก็มาใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มกันไป และพอได้ใส่จำนวนลิงก์แล้วก็จำนวนได้แล้วประมาณนี้ทีนี้ก็ให้มากดสั่งซื้อกันไปได้เลยนะครับผมเอาละครับผมเรากลับกันมาจากเมื่อกี้กันเลยนะครับผมที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไป แล้วนั่งรอสักครู่กันนะครับผมตอนนี้ยอดบันทึกของในตัวคลิปวิดีโอใน TikTok ของเรานะผมเขาได้ขึ้นมาเต็มเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วนะครับ